2 3 4 5 4 6เนี่ย ข้างในก็ได้49ก็ได้
อันนี้เป็น step ใช่ไหม
ใช่
select 6เป็น step วางแล้วออกมาแค่ shuttle ใช่ไหม shuttle ไม่วิ่งเข้ามาหาลิฟต์
ผมแนะนำอย่ากดแบบที่ผมกด
แล้วก็
กดทีละ step กดมาชั้นเข้า manual กดมาทีละ step มาชั้นปุ๊บแล้วก็เอา shuttle ไปที่ช่องแล้วค่อยกด robot ไปรับรถ
ต่อไปเอา shuttle เข้ามาหาลิฟต์กด
กด
16
16 B
B 16 B เอา shuttle เข้ามาไว้บนลิฟต์ ระวังขาระวังแข้งกันให้ดี
อืม แล้วก็
อันนี้คือเสร็จ
ใช่เสร็จแล้ว
เอาต่อไปเอาวิ่งไปรับรถ
วิ่งไปรับรถ กด
กดช่อง
อะไรนะ 50 B
50 50 B หรือ D
D D D
ฮะ
D พี่ D
D dog 50 dog เมื่อกี้วิ่งไปส่งใน E ใช่ไหม
E อ่ะคือมันจะไปแค่ช่องพี่แต่ว่า
อ๋อโอเค
D อ่ะ D คือมันจะเข้าไปเลยเข้าไปเอา รถ
D dog จากลิฟต์วิ่งเข้าไปเอายกรถเลย
ใช่ แต่ว่าทางที่ดีก็เหมือนที่พี่มอสบอก
จบแค่นี้
ใช่
เอาเข้าไปจอดใหม่
แล้วก็เอาเข้าไปจอด
50
50
กด B
B
D เหรอ
D
D นี่เอา ส่งรถใช่ไหมส่งรถรับรถใช่ไหม
D dog ใช่พี่เอาเข้าออก
ส่งรถรับรถ D ก็คือรถส่งเสร็จก็จะโรบอทก็จะวิ่งมาหาที่ shuttle
ใช่
หยุดแค่นั้น step แค่นั้น
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดจะกลับก็กด16
ถ้า16ก็คือ shuttle วิ่งกลับมาหาลิฟต์
16 B
16B
ใช่
ไหนนะ 16B เอากดดิ
หนึ่ง
16B shuttle ก็จะวิ่งกลับมาหาลิฟต์ แล้วช่องอื่นนะ
ช่องอื่นก็ได้ พี่มอส